เดี๋ยวจะสบายดู
ยุยก <laughs> ยก ยกไม่ขึ้นเหรอ ยกไปใส่หลังไม่ได้
ไม่ได้อ่ะหนักมากอ่ะ พี่ว่ามันกี่กิโลเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะยุ้ยจะพาทุกคนมา Staycation กับยุ้ยนะคะที่ Cost to White Bangkok สุขุมวิทค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็มาเช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูห้องของยุ้ยกันค่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาถึงในห้องพักของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้นะก็จะเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ในแพ็กเกจ Stay Your Vacation นั่นเองค่ะ ราคาคืนละ 1,790 บาทนะคะ ราคานี้ก็จะได้สามารถเช็คอินเวลาไหนก็ได้ คืออยู่ได้เต็ม 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ให้เลือกเมนูอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ 10 รายการ ทานตอนไหนก็ได้ ทานบนห้องก็ได้ ทานที่ห้องอาหารก็ได้นะคะ location ที่นี่นะคะก็จะอยู่หลังโลตัสอ่อนนุชเลยทุกคน คือ location ดีมากๆ เราสามารถเดินไป BTS อ่อนนุชได้โดยที่เดินไม่ถึง 5 นาทีเลย แถวนี้นะก็จะมีร้านอาหาร ร้านของกิน ห้างมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบครบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมา Staycation นะ หรือว่าใครที่อยากทำอาหารนะคะ ที่นี่ก็มีมุมครัวให้ทำอาหารด้วยค่ะ และนี่เลยก็คือมุมครัวของยุ้ยนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีเตาไฟฟ้าให้มีที่ดูดควัน ก็สามารถทำผัดกะเพราอะไรได้เต็มที่เลย
จริงจังเลยเหรอ
จริงจังเลย แต่เราว่ากะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยุ้ยจะทำชาบูกินไหมกินชาบูไหม
อืมน่าสน
น่าสนเนาะแล้วนี่
มีหม้อใช่ไหมเนี่ย
ไงครับ เขามีเซ็ตหม้อกระทะ มีตะลงตะหลิวให้เรียบร้อย แต่ว่าไม่มีเขียงกับมีดนะ
อ๋อ
ถ้าใครจะจริงจังก็ จัดมาได้ค่ะ
ถ้าจะทำเหมือน Master Chef เลยต้องเตรียมมาเองมา
ถ้าอยากจะรังสรรค์กันขนาดนั้นก็เตรียมมาเลยค่ะ
แต่ถ้าสายแบบทำอะไรง่ายๆก็พอแล้ว
ใช่ ก็มุมนี้เป็น อ่างล้างจาน ก็อันนี้มีไมโครเวฟด้วยนะ แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่มากจ้า จานชามนะคะ แก้วน้ำมีกาแฟมีชาให้มีเครื่องทำน้ำร้อนให้ด้วย ห้องนี้นะคะก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งไดร์เป่าผมตู้เซฟผ้าขนหนูอะไรมีพร้อมมีครัว ทุกอย่างคือครบครันมากๆเลย เพียงแค่เราลากกระเป๋าเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ เนื่องจากมีคนสงสัยเยอะมากนะคะว่าในแต่ละทริปนะคะยุ้ยพกอะไรไปบ้างไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าแบบนี้หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิป YouTube นะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูกันจ้า และนี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่ยุ้ยพกไปด้วยทุกทริปนะคะไม่ว่าจะเป็นทริปสั้นแบบ Staycation แบบนี้หรือว่าจะเป็นทริปไปต่างจังหวัด10 วัน 12 วันอะไรแบบนี้นะนี่ก็จะเป็นยี่ห้อ American Tourist นะคะ ขนาด 24 นิ้วเราก็จะใส่ของของ2คนเนี่ยไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับทริปในประเทศ
แต่ถ้าไปต่างประเทศนี่เบิ้ลสอง
เบอร์2ก็ลากกันไปคนละใบใช่ๆแต่ว่าก็จะใช้ไซส์ประมาณเท่านี้
เป็นสองใบ
นั่นแหละไม่ใช้ไซส์ใหญ่กว่านี้เพราะว่ามันจะลากลำบากแล้ว
มันลากขึ้นรถไฟลำบาก
ใช่เลยเรามาเริ่มกันที่นี่เลยนะคะเป็นกระเป๋าที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเป็นกระเป๋าสกินแคร์กระเป๋าเครื่องสำอางนะอันนี้ยุ้ยใช้มานานมากๆแล้วอะซื้อมา400กว่าบาทคือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า พวกเครื่องใช้ต่างๆในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นยาสระผมแปรงสีฟัน cleansing เช็ดหน้าต่างๆและที่ขาดไม่ได้เลยคือยา อันนี้จะเป็นกระเป๋ายาที่เราพกไปด้วยทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะไปไหนก็จะเป็นยาสามัญ ปกติทั่วไปแล้วก็ยาแบบยาแก้แพ้ยาแก้เมื่อยต่างๆอ๋อพูดถึงยาแก้เมื่อยนี่ยาแก้เมื่อยของฉัน อันนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นคือดีมากเวลาเราเดินเยอะๆหรือแบบปวดไหล่เวลาพี่แมวแบบว่า ถ่ายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะปวดไหล่ก็จะไปนวดนวดนวดแบบนี้นะคะแล้วก็ถุงยางชีพค่ะ อันนี้นะก็จะมีเป็นกาแฟโอวัลตินมีแบบกาแฟดริปอะไรแบบนี้ด้วยก็จะเป็นถุงยางชีพที่ดีมากของเราแล้วเรามีถุงยางชีพแล้วเราก็ต้องมีนี่เลยเป็นกาต้มน้ำร้อนนะคะอันนี้เป็นแบบพกพาน่ารักมากสีขาวนี่ข้างในเป็นแบบนี้เราก็เก็บสายไว้ในนี้ได้เลยเวลาเราไม่ใช้งานแล้วก็นี่ค่ะเป็นลำโพงบลูทูธที่เราจะพกไปด้วยเลยนะคะทุกที่อันนี้เป็นสีเขียวของยี่ห้อ Sunday แต่ว่าอันเนี้ยยุ้ยทำน้ำหอมหกใส่เห็นปะเสียดายอะมันก็จะเลอะนิดนึงแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นถัดมาก็จะเป็น prop ในการทำให้รูปเราสวยมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือไฟแบบนี้นั่นเองไฟกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะไปเสียบกับ power bank เสียบให้ดู เจนติดแล้วนี่ไง อันนี้100 กว่าบาทเองคุ้มมากใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปซื้อกันได้นะคะใน Shopee จ้า
ใช้มาหลายคลิปแล้วเนี่ย
มีแต่คนถามว่าซื้อมาจากไหนมันน่ารักมากจริงๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟนี่พกไปทุกที่พกไปแบบเพราะว่าแต่ละที่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมีปลั๊กพอสำหรับเราหรือเปล่าเพราะว่าพี่แมวว่าอุปกรณ์เยอะมากเยอะแบบสุดๆเนี่ยบางทีอะไม่พอ
ชาร์จหมดเนี่ย เสียบครบทุกรูเลย
อันนี้มีกี่รูเนี่ย1 2 3 4 4รูพร้อม2 USB ก็ยังไม่พอและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในการเดินทางของเรานั่นก็คือโน้ตบุ๊กนี่จะเป็นโน้ตบุ๊กประจำตัวของยุ้ยนะคะซึ่งเราก็จะเอาไว้ใช้ทำงานใช้โพสต์รูปโพสต์ทำปกคลิปทำอะไรต่างๆนานาในเพจนะคะวันนี้ของยุ้ย เป็นยี่ห้อ แกะกัน แกะไม่ออก นี่ตัวนี้จะใช้เป็นของเดล อันใหญ่มากเลยค่ะ
หนักมากเลย
หนักมากอันนี้พี่แมวบอกหนักหนักตัวนี้จะเป็นรุ่น Vostro รุ่นนี้ดีนะเพราะว่าอะไรวะเขาบอกว่าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแบตได้เองเพราะยุ้ยแกะเปลี่ยนแบตเองไปแล้วรอบหนึ่ง
รุ่นนี้30,000กว่า
ใช่ 30,000 กว่า
ทำงานกราฟิกทำงาน Photoshop ได้สบาย
Photoshop ได้แล้วก็เนี่ยเซตพวกอย่างนี้นะคะเราจะแยกไว้เลยว่าเซตเนี้ยเราจะไว้ในกระเป๋าเดินทางก็คือจะแยกกับของที่ใช้ที่บ้านไปเลยถ้าใครมีงานด่วนก็คือโทรมาเรียกอยู่ได้เลยชั่วโมงหนึ่งไปได้เลยจ้าลากกระเป๋าไปได้เลย
นี่มีแค่นี้เองเหรอเราก็ไม่ค่อยได้ดูนะเนี่ย
มีประมาณนี้ที่พกแบบว่าของใหญ่ๆชิ้นเล็กๆก็พวกครีมกันแดดอะไรเงี้ยก็อยู่ในนี้ เล็กๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่อันเนี้ยก็คือจะใช้แบบ
ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ใช้ประจำ
ประจำที่สุดและสำคัญมากๆ
อ๋อ อันนี้คือออกนอกบ้านไปนอนที่ไหนได้เลยใช่ไหมชุดนี้
ใช่ ใช่เลย และนี่ก็คือกระเป๋าอุปกรณ์ของเราที่พกไปด้วยทุกทริปนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะเป็น2ใบนี้ใบแรกอันนี้ใส่อุปกรณ์ใบนี้ใส่กล้องสะพายไปได้ไงเดี๋ยวจะสะพายให้ดู
ยกไม่ขึ้นเหรอ ยก ยก ยกไม่ขึ้นเหรอยกไปใส่หลังไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
งั้นเอาลองเอาใส่หลังแล้วเอา ลอง
หนักมากอ่ะ พี่ว่ามันกี่กิโลเนี่ย
เออไม่เคยชั่งเลยเทียบกับตัวยุ้ยในหันข้างหันข้าง
ใหญ่มากทำไมถึงพกเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อันนี้แค่กระเป๋าเก็บอุปกรณ์นะ
กระเป๋ากล้องก็ใหญ่นะดูสิ
เทียบกับตัวก็ใหญ่อยู่ดิ
ไปเปิดกระเป๋าดูกันกระเป๋ากล้อง2ใบนี้นะคะก็จะเป็นของยี่ห้อ Peak Design นั่นเองค่ะตัวนี้เป็นรุ่น Travel
Travel Backpack
Backpack ตัวนี้
45L
45L แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น
Everyday
Everyday ตัวกี่ L อะ
อันนี้ 10L
10L เหรอ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น่าจะหมื่นนะ หมื่นนิดๆ
และอันเนี้ย
อันนี้ 14,000
14,000แล้วที่พี่บอกว่ามันยังไม่รวมข้างในใช่ปะ
ข้างในก็มีที่แบ่งของขายแยกอีก
อ๋อต้องซื้อแยกเข้าไป
แล้วแต่ ใช่มันเป็นคิวของมันไซส์ S ไซส์
อ๋อ
M ไซส์ L
อ๋อ แล้ว
ก็
กี่บาทอะ
ประมาณ 3,000 อะจำราคาจะจำไม่ค่อยได้ละ ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่
หัวใจจะวาย ก่อนหัวใจจะวายเปิดกล้อง นี่นะครับ ในนี้เขาก็จะแบ่งเป็น 3 ช่องแบบนี้นะคะ เริ่มที่กล้องหลักนะคะ ที่ยุ้ยจะใช้ในทุกทริปช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย DJI Pocket 2 นะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวต่อมาด้วย เราซื้อแบบตัว combo set มา 16,900 ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนี้ ตัวนี้ใช้ดีมาก จนคนถามว่าใช้ตัวนี้จริงๆหรอในการทำคลิป จริงๆจ้า ตัวนี้เลย ตัวนี้แหละ เล็กๆนี่แหละ ดีมาก
อันนี้คือกล้องหลักของเราที่เราใช้
ใช่ค่ะ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้องเสริมต่างๆ
กล้องเสริมตัวแรกก็จะเป็น ไอ้ยา นี่ค่ะ เป็น Leica Q2 นะคะ ตัวนี้ก็จะถ่ายอาหารสวยฉ่ำวาว แล้วก็มี insert มันก็อาจจะแบบโยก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 บ้าง เพราะว่ากันสั่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ภาพมันสวย
กันสั่นแย่มากตัวนี้
<laughs> แต่ภาพมันสวยมากเลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ DJI Osmo Action ตัวนี้เราก็จะเอาไว้เนี่ย เราก็เสียบขาแบบนี้ แล้วก็ตั้งที่นู่นที่นี่ได้ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นตัว insert เวลาหน้ารถเป็นกล้องหน้ารถของเรานั่นเอง ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยค่ะ โอ้ย Sony A7S Mark II พร้อมกับเลนส์ที่ใช้ประจำก็จะเป็น
24-70 f2.8
ใช่ ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่พี่แมวทำมาหากินมานานมาก กี่ปีแล้วเนี่ย 5 ปี 6 ปี 7 ปี
ตั้งแต่มันออกเลย
อ๋อเหรอ
พอมันเริ่มขายก็คือซื้อเดือนแรกๆเลย
แล้วเขาก็จะใช้อันนี้ถ่ายงาน ถ่ายนู่นนี่นั่นมาตลอด คุ้มแล้วอะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
มันไม่พังซะด้วยสิ
มันไม่พัง
มันไม่ยอมพังนี่สิ
นี่ร้องจะเอา A1 ก็เลยบอกว่าทำให้มันพังก่อนแล้วค่อยซื้อ
นี่คือกล้องทั้งหมดที่เราใช้ ภาพนิ่งก็จะใช้นี่ Leica กับ Sony สลับสลับกัน งงไหม
ก็งงอยู่นะพี่ทำงานยังไง
เวลาเราทำไฟล์เราจะแบ่งโฟลเดอร์ไว้ของแต่ละวันน่ะ
ใช่
ถ้าภาพนิ่งก็จะเป็นโฟลเดอร์ของ Sony A7S แล้วก็ Leica Q2 ส่วนวิดีโอก็จะมี 4 โฟลเดอร์ในแต่ละวัน DJI ตัวที่ถ่ายอยู่นี้ DJI ตัวติดหน้ารถ
นี่
Leica เป็น Insert
อ่ะ
A7S บางทีก็เป็น Insert
เออ
เพราะว่ามันซูมได้
อืม
Leica มันเลนส์แค่ 28 อันนี้มันซูมได้ถึง
มันซูมไม่ได้
70 งงไหมงง
งงคนดูก็คงงงเราก็งงเหมือนกัน
ก็คือเราใช้ทั้งหมด 4 กล้องสำหรับวิดีโอ
แยกประสาทยังไงจ๊ะ
ก็ถึงต้องซื้อกระเป๋าตัวนี้ไง นี่
ตัวนี้ก็คือใส่ได้แบบ
อยู่
ครบเลย
ใส่ให้ดูหน่อย
นี่ นี่คือมารีวิวกระเป๋าเลยนะเนี่ย ถ้าขายได้เขาต้องให้เปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย ใส่ลงไปเลย
นี่มี power bank ด้วยนะ เก็บที่ว่า bank power bank ข้างหลังไว้ชาร์จได้
power bank ช่องนี้ได้
นี่แล้วก็ข้างหน้า
ก็จะใส่พวกแบตโอ้ยแบตกล้องเยอะมาก
เราจะมีแบตสำหรับ A7S ทั้งหมด 5 ก้อน เพราะว่าเวลาถ่ายงานต้องใช้ประมาณนี้อยู่แล้วในแต่ละวัน Leica 3 Action 3 ส่วนตัวที่ถ่ายอยู่นี้ไม่มีแบต
ไม่มีแบตก็
เพราะว่าต้องใช้
ใช้ power bank เอา
ชาร์จ power bank เอา
ชาร์จเอาแบบนี้ชึ้น
ก็คือของทุกอย่างที่เราใช้ถ่ายในแต่ละคลิปอยู่ในกระเป๋าใบนี้หมดเลย
ใช่
เก็บอัดเข้าไปในนี้ได้หมดเลย
เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บมันเข้าไป
ใบเดียวจบ
เรียบร้อย อันนี้เป็นใบใหญ่นะครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าอุปกรณ์
อุปกรณ์ต่างๆ เปิดให้ดู ช่องเยอะมาก แล้วสังเกตดูตรงซิปเขาอ่ะ จะเป็นซิปแบบกันน้ำได้ด้วย จะไม่ทำให้กล้องแล้วก็อุปกรณ์เราเสียหาย
ข้อดีอีกอย่างของกระเป๋าอันนี้คือ ประกันตลอด
อายุการใช้งาน
อายุการใช้งาน
ถ้ามีอะไรก็เข้าสู่เคลมได้
แต่ต้องเก็บซองเขาไว้อะ
<laughs> เก็บซอง น่ารักมาก
ซองหายนี่อดประกันเลยนะ
มาเปิด 1 2 3 ชิน อ้าวทำไมมีกระเป๋าอันนี้แล้วอ่ะ
อันนี้ Peak Design ใบเล็ก
เอาเหรอ อ๋อ อันนี้ใบเล็ก ใบน้อย อันนี้ 5L ตัวนี้ซื้อก่อน อันนี้กี่บาท
อันนี้น่าจะ 6,900 นะ อันนี้มันใส่ของได้น้อยไง ถึงต้องซื้อนี่
อ๋อ ก็ต้องซื้อตัวใหญ่เปรียบเทียบกันแบบนี้
นี่ไงเทียบกัน นี่ ก็คือของที่เราใช้ทุกวันนี้ใส่ใบนี้หมด แต่ใบนี้มันไม่พอไง เลยต้องซื้อใบนี้
อ๋อ ใบนี้จะไว้เก็บอุปกรณ์ ก็คือพวกไมค์ อันนี้ไมค์โหลด ตัวนี้
ไว้เสียบกับ A7
10,000 กว่าบาท ก็อันนี้จะมีที่เอาไว้ติดกล้องหน้ารถ กล้อง action cam หน้ารถใช่
ติดกับกระจกติดกับอะไรได้หมด กล้องเสริมกันในกรณีฉุกเฉิน
อ๋อ
มีกล้อง
อุ้ยมีกล้องหน่อย เราลืมกล้องตัวนี้ไปแล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Sony RX 100 Mark อะไร
Mark 6 อันนี้ Mark 6
6 Mark 6 อุ้ยเราลืมตัวนี้ไปแล้วว่าน้องน้อยมากเลย เปิดยังไงเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้เขาซูมได้เยอะเห็นไหม
อันนี้จะซูมได้ถึง200 10 24 200 ใช่
นี่ ใช่
24 200 เอาไว้
ตัวนี้ซูมได้เยอะมาก
อยากจะซูมแอบส่องอะไรไปไกลๆ เช่นเวลาไปวิวที่มันเป็นวิวกว้างๆอ่ะ อยากจะซูมไปยอดเขาอ่ะ เก็บ footage ก็ใช้ตัวนี้
ไม่ได้ใช้นานแล้วอะแต่มันใช้ง่ายนะ ตัวเนี้ยเล็กด้วย อันนี้ขาตั้งกล้อง
อ๋อมีขาตั้งกล้อง2อัน
2 อัน
อันนี้ ขาตั้งกล้องมี2อัน
อันนี้ของยี่ห้อ Manfrotto
Pixie Evo ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่
แล้วก็อันนี้เป็นของ Joby
Joby ตัวไฮบริดป่ะ
Hybrid สามารถใส่กล้อง A7 ได้
อันนี้เราอาจจะไม่ได้บอกราคาของแต่ละอย่างนะเพราะ
พอจำไม่ได้
จำไม่ได้ ข้อดีมันนี่ เอาไว้ตั้งอย่างนี้
เกี่ยวอะไรก็ได้
ในรัดแขนตัวเองสิเนี่ยสมมติเราไปเจอกิ่งไม้หรือไปเจอเสา
ก็สามารถเอากล้องใส่ไปได้
ไป กล้องไปห้อยได้
นี่ค่ะอุปกรณ์ โอ้โห ที่ชาร์จ
มา เลนส์วาย ไว้ใช้กับ Sony A7S 16-35 f4
ไว้ถ่ายห้อง ถ่ายโรงแรม
ไว้ถ่ายห้องในโรงแรมคลัง memory
อ๋อ อันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการถ่ายทำ
อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Google Chromecast
นี่ Google Chromecast หน้าตาแบบนี้
มาพร้อมกับรีโมทและสาย HDMI
มาพร้อมกับรีโมท แบบนี้เลย เราก็จะเปลี่ยนทีวี ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็น
เป็น Android TV
Android TV ได้แบบนี้
ก็คือเนี่ยไปเสียบกับทีวีในที่พักได้ทุกที่เลยเสียบช่อง
ใช่
HDMI แล้วเราก็ดู True
ดู True ดู Netflix ดู YouTube ได้
ดู Netflix ดู YouTube ของสำคัญที่สุดที่เราหวงแหนเลย รักมากห้ามหล่น ห้ามพัง
เนี่ยแหละจะพังวันนี้แหละ ตอนเราหยิบเนี่ยแหละ
นี่คือ external hard disk
นี่ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่เอาไว้ตัดงานนะคะ Acer
Acer Predator Titan 300
ใช่ อันนี้คือตัดงานแต่แบบเร็วมากอะ
เปิด
ซื้อมากี่บาทอะ
รุ่นนี้ 50,000 กว่า
โอ้ แพงมาก
แต่ตัวเดียวอยู่เลยเบาด้วย
เบาด้วย เล็กกว่าของยูเมื่อกี้อะ
เป็น
Export เร็ว
Export เร็ว เล่นเกมก็เร็ว
เล่นเกมก็เร็ว
เล่นเกมเพลินสนุกเลย
สนุก สนุกเลยชีวิต
ช่องนี้ที่เหลือก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตโน้ตบุ๊ก นี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องพกไปในทุกๆทริป
แล้วข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องอีก โอ้โห
อุ๊ยหล่นหล่นหล่น
นี่จะเป็นช่อง
ใส่ของทั่วไป
ใส่พวกที่ชาร์จแบตต่างๆ
นี่
นี่มีอะไรเนี่ย
อันนั้นมีอะไรอีก
เฮ้ย มีโทรศัพท์เครื่องที่2
โทรศัพท์สำรอง
แล้วก็มีนี่
ที่ตั้งโทรศัพท์
ที่ตั้งโทรศัพท์
ในนี้ก็เป็นหูฟัง
ของกระจุกกระจิก ปากกงปากกาต่างๆ ช่องเขาเยอะเนาะ คุ้มเวอร์ อันนี้ก็มีลูกอม มีนี่ด้วย ที่เปิดขวดรูปแม
อันนี้คือของที่เราต้องพกไปในทุกทริปที่เปิดขวด
ว ใช่ใช่
อันนี้ซื้อมาจากไหนอะทำไมมันน่ารักดีจังเลย
อันนี้ซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ไปซื้อตามได้ น่ารักมากร้านนี้ขายแต่แบบของน่ารักน่ารักของที่ใช้ในครัวใช้ในบ้านอะไรแบบเนี้ยจุกจิกจุกจิกอะพวกสายผู้หญิงนี่ต้องชอบแน่ๆเลยอะเราก็เหนื่อยๆกับการเปิดกระเป๋ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าของยุ้ยอะยุ้ยว่าของยุ้ยมีเยอะแล้วนะ ของพี่แมวแล้วก็อุปกรณ์ในการถ่ายเนี่ยเยอะมากกว่ายุ้ยหลายเท่ามากๆแล้วก็หนักมากด้วย นี่ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ณปัจจุบันนี้นะคะ พกไปทำคลิปเนี่ยแหละให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการเปิดกระเป๋าให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทานอาหารเย็นกันค่ะ ที่เขารวมอยู่ในแพ็กเกจที่ให้เลือก 10 เมนูได้อะนะ เดี๋ยวยุ้ยก็กำลังจะลงไปทานข้าวเย็นกันแล้วนะคะ นี่ก็คือจะเป็นวิวจากห้องพักของเรา อันนี้เราก็พักอยู่ชั้น 8 นะคะ เป็นวิวเมือง ก็มีต้นไม้เขียวๆ รอบๆบริเวณนี้เลย ก็ให้ความรู้สึกที่สดชื่นดี เป็นการมาแบบ Staycation ใกล้ๆบ้าน เบื่อบ้านอะเบื่อแมวมากเลยอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะ เขาก็จะมีสปาด้วย แล้วก็ทีเด็ดเลยคือมีออนเซ็นด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือปิดให้บริการอยู่ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็อยากมาอีกอะเดี๋ยวยุ้ยต้องมาอีกแน่ๆเลยอะอยากมาแช่ออนเซ็นนะคะ ตอนนี้ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ นี่ก็ได้เวลาทานอาหารเย็นของยุ้ยแล้วนะคะ เริ่มที่เมนูแรกเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนค่ะ แล้วก็เมนูนี้เป็น signature ของเครือคอสทูเลยก็คือข้าวพริกสดปลาทูค่ะ เมนูถัดมาก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็เพิ่มความแซ่บเข้าไปด้วยแซลมอนแซ่บครับผม เราก็สั่งเป็นเครื่องดื่มมานะคะ คนละแก้วนี่เลยค่ะ นี่ก็จะมีกี่เมนูละ 1 2 3 4 5 6 6 เมนูแล้ว แล้วเราก็สั่งของหวานไปอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น 7 เมนูแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออีก 3 เมนูเราจะกินอะไรดีนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ ตอนนี้นะคะยุ้ยขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะ ยุ้ยก็ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาตบท้ายด้วยของหวานนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะมา stay your vacation แบบยุ้ยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะทิ้งรายละเอียดการจอง แล้วก็ช่องทางการติดต่อของโรงแรมไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันได้เลยที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปกันค่ะ ไปนอนกันนะ บ๊ายบาย